ไปคนเดียวไปได้ไวแต่ถ้าอยากไปไกลต้องไปด้วยกัน
การที่เราออกไปเรายังอาจจะไปหาโอกาสอื่นได้แล้วอาจจะไปประสบความสำเร็จที่อื่นได้แต่เราอาจจะหามิตรภาพแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วอะไรเงี้ย
คงมีโอกาสน้อยลงแล้วที่เราจะได้ทำอะไรแบบนี้ด้วยกันอีกอะไรเงี้ยแล้วเราก็แค่แบบว่าเสียใจที่หลังจากนี้ก็คงไม่ได้สนุกด้วยกันที่เราเลือกร้องไห้เหตุผลมันเพราะว่าเราเลือกคนที่อยู่กับเราในวันที่ทุกข์ที่สุดและเป็นเหตุผลที่ทำให้เราเดินหน้าต่อได้และวันที่เราได้หัวเราะด้วยกันนั่นแหละครับมันถึงจะเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
เหมือนมันสูญเสียคนในครอบครัวไปแต่
ยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
<laughs>
ผีไม่มีอยู่จริงถ้ามีผมเจอมานานแล้ว
ลง แล้วพอคืนนั้นขึ้นไปนอนผมโดนผีอำ
ก็เห็นแบบเหมือนแบบเป็นขาเว้ยใจดีสู้เสือ ค่อยๆขยับไปปลายเตียง เงยหน้าไป เห็นฟันเนี้ยสีขาวๆ
เฮ้ย
สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับพวกเรา
ครับสวัสดีครับผมพี่นัทครับผม
สวัสดีครับทาดาครับผม What's up? My name is TADALEE.
สวัสดีครับเพลงไทยครับเพลงไทยไม่มียอยักษ์ครับ
เอ้ย
สวัสดีครับผมนินจานินจาไม่มียอยักษ์ครับ
มันจะมีได้ไงวะ
ถ้ามีก็แปลกนะ โอกาสมิตรภาพ และการเติบโต
คาดหวังว่า
อะไรหรอ สำหรับผมอันนี้จริงๆเลยนะจริงๆจริงๆไม่ได้เอาแบบสวยงามผมรู้สึกว่ามิตรภาพ
ใจคนเราอะ
มันทางแย่ทางหญิง
อะไรวะ
ถูกต้องนี่แหละ
ถูกต้อง
เพราะว่า
คือสำหรับผมก็คือมิตรภาพอะ ถ้า เราไม่ทิ้งกันหรือเรา เขาเรียกว่าอะไรดีอะเราจับมือกันไปอะเราสามารถทำให้มันเกิดโอกาสหรือเราสามารถเติบโตไปพร้อมกันได้
อืม
พร้อมกับมิตรภาพ ซึ่งถ้าเราเลือกที่เราจะคว้าโอกาสหรือการเติบโตไปแต่เราอาจจะทิ้งมิตรภาพไว้ด้านหลังได้ซึ่งผมรู้สึกว่าการที่เราไปกับมิตรภาพแล้วเราสามารถทำให้อีกสองอย่างมาพร้อมกับคำนี้ได้ครับ
ผมจะเติบโตไปคนเดียวไม่ได้
คืออะไรเป็นอะไรกัน
ไม่เพราะว่าพวกพี่รู้ไหมว่าทำไมผมถึงพูดว่าคาดหวัง
ทำไมอะ
เพราะ Superthai เลือกมิตรภาพหมดเลย
ทุกคน ตอบนี้หมดเลย เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
ตอบคล้ายๆกันไหมอะตอบคล้ายๆกันไหมหรือว่า
ใช่พวกผมตอบคล้ายๆกัน
เพลงไทยครับ
อะไรอะ
เอาตอบเหมือนพี่ไง
อยากรู้พูดจริงไม่ได้ดูไงไม่ได้ดูตอบกันว่าไงบ้าง
อ๋ออย่างใช่ ผมเลือกมิตรภาพเหมือนเดิมเพราะผมรู้สึกว่าในการที่ผมจะเติบโตผมไม่สามารถเติบโตคนเดียวได้จริงๆผมต้องมี condition หลายอย่างมากในการที่จะทำให้ผมพัฒนาตัวเองขึ้นได้ใช่อย่างเช่นการมีมิตรภาพที่ดีการมีคนคอยสอนเราคอยผลักดันเราช่วยเหลือเราตลอดอะไรเงี้ยเหมือนที่ผมเจอทุกคนใน Superthai อ่ะมันทำให้ผม ได้อะไรหลายอย่างมากพัฒนาตัวเองในหลายๆด้านมากร้องเต้นทัศนคติบาบาบาอะไรเงี้ยครับก็จนมาเป็นผมในทุกวันนี้
บาบานี่คืออะไร
คืออะไรอ่ะ
ก็มาหลายอย่างไง
ก็พูดให้หมดสิ
บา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 นานานา
อุ้ยจับมือทำไมแล้ว
คิมิโนโตะสำหรับผมก็เหมือนเดิมคำตอบเดิมมิตรภาพแล้วก็รู้สึกว่าความสำเร็จนะฮะมันก็ กูจะดราม่าทำไม <laughs> ก็รู้สึกว่าอยากเห็นภาพที่ในวันที่มันสำเร็จในวันที่เรามีโอกาสวันที่เราเติบโตวันที่เรามีโอกาส
ลืมเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
วันที่เราสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าเรามีเพื่อนเรามีมิตรภาพอยู่นะวันนั้นมันก็จะเป็นภาพที่ happy มากกว่าที่เราสำเร็จไปแค่คนเดียว
ตอนนั้นน่ะถ้าย้อนกลับไปจำได้ไหมว่าเขามี2 way ให้เลือกในทุกข้อเลย
ถ้ามิตรภาพก็คือเพื่อนที่ร้องไห้กับเพื่อนที่มีฉลองชัยชนะด้วยกันร้องไห้หมดเลย
ผมเลือกร้องไห้หมดเลยครับ
นั่นร้องไห้หมดเลยครับ
เพราะว่าส่วนตัวผมแค่สรุปจบเอาเป็นประโยคสั้นๆไปคนเดียวไปได้ไวแต่ถ้าอยากไปไกลต้องไปด้วยกันผมพูดคำนี้เหมือนเดิมเลยไม่ผมมันยาวมันต้องทัดหู ใช่ถ้าขยายความกว่านี้มันจะไม่คมแล้วมันต้องงมเอาเป็นว่าประมาณนี้ยังเลือกเหมือนเดิมครับมิตรเต่าเหมือนเดิม
มิตรภาพ
โอ้
บ่อยครับ
แฟด
บานเลยครับ
แฟดเลยครับ
บานตะไทย ของผมฉากพี่ไทยครับ
ฉากพี่ไทยครับ
เนี่ยแหละครับข้างหลังผมเลย
ขอถามหน่อยว่านินจาได้ยินเสียงตัวเองร้องไห้ยังได้ดูคลิปนั้นไหม
เพิ่ง
ได้ดูอะ
ได้กลับไปดูนี่แหละ
ได้ดูปะเห็นได้ยินแล้ว
ร้องไห้นะแต่หน้าอย่างเงี้ย
เออ
อีตาต้าเพื่อนผมว่าไม่เห็นเก่งเหมือนปอกเลยพี่พีนัท
พี่ดันไม่เห็นเข่งมันเปล่าเลย
เหมือนมันสูญเสียคนในครอบครัวไป
ใช่
ใช่แต่
ยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
ในหนึ่งในการเดินทางไปด้วยกันต่อนะตอนนั้น ในการเดินทางไปด้วยกันเหมือนพี่ตกรถอ่ะเอ้ยตก
เออ
เหมือนพี่ตกรถอะตอนนั้น
ก่อนร้องต้องวอร์มเสียง
โอเคโอเคตก
จักรจี้
รถอ่ะแล้วไงต่อ
เหมือนพี่ตกรถแล้วทีนี้มันแบบเอ้ยคนในครอบครัวไม่ครบพอมันไปเที่ยวอ่ะมันก็จะวงโวงเนาะมันก็จะแบบ นึกถึงคิดถึงขึ้นมาว่าแบบเอ้ยทำไมไม่มีเขาอยู่ด้วยในวันที่เราแบบใกล้ถึงความสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือไปรอบลึกๆใช่ซึ่งแบบตอนแรกคาดหวังมากว่า Superthai ทุกคนจะได้แบบเข้า final ด้วยกันทุกคนแล้วก็ไปรวมตัวกันอีกครั้งในรอบ final อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าณวันนั้นไม่มีพี่ไทยก็แบบเศร้ามากครับผม
เอาจริงๆก็มันเป็นความรู้สึกที่คาดไม่ถึงแล้วกันทั้งเพลงไทยทั้งตาต้าเรา มันเป็นการคัดออกรอบแรกแล้วเรารู้สึกว่าอย่างพี่เพลงอ่ะเราดูเห็นความสามารถเขาแล้วเรารู้สึกว่ายังไงยังไงรอบนี้มันก็น่าจะผ่านแล้ววะ ใช่ไหมแล้วก็ส่วนน้องตาต้าเรารู้สึกว่าน้องเป็นคนที่มี potential สูง น้องพัฒนาการไวมากแล้วเรารู้สึกว่าคนดูน่าจะมองเห็นในสิ่งนี้เราก็รู้สึกว่าสองคนเนี้ย อ่ะรอบเนี้ยคงจะยังไม่หลุดแหละ ระหว่างประกาศเราทุกคนก็เอาจริงๆ พยายามไม่ร้องไห้แล้วกัน พยายามนึกว่า แบบ
ร้องตั้งแต่เดิน
ยังไงยังไง
ลงตึกเลยผมว่า
ไม่อันนี้เป็น way ร้องก่อนไงแต่นี้กับนินจาจะเป็น way ที่ว่าเฮ้ยแม่งยังมีหวังเว้ยยังประกาศไม่ครบทุกรายชื่ออาจจะฟุกขึ้นไปอันดับแบบบนๆเลยก็ได้ แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่เป็นใช่ไหมมันก็ ต้องบอกดีกว่าว่าหลังจากนั้นอะ พี่เพลงไทยกับตาต้าเป็นชื่อที่ทุกคนพูดถึงบ่อยมากเว้ยแบบเฮ้ยเวลาทำอะไรสนุกสนุกนะจะแบบ เนี่ยถ้าเพลงไทยกับตาต้าอยู่นะ
ทำไมไม่มีเพลงไทยกับตาต้าอยู่
อะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงทุกคนคือทูตสานสัมพันธ์ระหว่างประเทศอ่ะใช่
ใช
พ่อขาดใครไปสักคนหนึ่งเหมือนทีมงานทูตหาย
<laughs> ทีมงานจูด
ใช่
เออนั่นแหละก็ แต่ก็ดีใจนะที่ได้กลับมานั่งอย่างงี้
อย่างที่บอกเรายังไม่ตายยังไม่ตาย
ยืนอ่ะ มันจะเหนื่อย
จริงๆอ่ะวันนั้นอ่ะเราไม่ได้เสียใจแค่เรื่องพี่เพลงไทยคนเดียวแต่นั่นหมายถึงว่ามันมีเพื่อนหลายๆคนที่จำเป็นต้องกลับบ้านก่อน แล้วเราเองก็แค่รู้สึกว่าหลังจากนี้คงหาเวลาสนุกด้วยกันยากแล้วอะไรเงี้ยแล้วบวกกับว่าพอเป็นคนใกล้ตัวเราคนใกล้ใจเราจริงๆทั้งสองคนทั้งตาต้าทั้ง พี่เพลงไทยแล้วก็พี่เอิร์ธ
อืมใช่
เจ้าก้าวแล้วก็อีกหลายๆคนที่ต้องกลับบ้านไปก่อนเราแค่รู้สึกว่า
เจ้าเก้า
คงมีโอกาสน้อยลงแล้วที่เราจะได้ทำอะไรแบบนี้ด้วยกันอีกอะไรเงี้ยแล้วเราก็แค่แบบว่าเสียใจที่หลังจากนี้ก็คงไม่ได้สนุกด้วยกัน
ใช่
แต่แบบว่าต้องบอกว่าที่เราเลือกร้องไห้อะเหตุผลมันเพราะว่าเราเลือกคนที่อยู่กับเราในวันที่ทุกข์ที่สุดและเป็นเหตุผลที่ทำให้เราเดินหน้าต่อได้
อืม
และวันที่เราได้หัวเราะด้วยกันนั่นแหละครับมันถึงจะเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดพี่ไทยเองก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลเลยที่ทำให้ผมแบบว่าสู้สุดใจในรายการเลยเหมือนกันใช่เราเองก็ทุกครั้งที่เราทำโชว์เราจะแบบว่าผมทำเผื่อพี่ไทยเราทำเผื่อพี่ไทยเราทำเผื่อตาต้า
อืม เผื่อทุกคนที่ออกไปก่อนเรา
เผื่อทุกคนที่ออกไปเลยอะไรเงี้ยแบบว่า
ใช่
ใช่วันนั้นก็เลยเป็นวันที่ผมร้องไห้ค่อนข้างหนักเพราะตัวเราเองก็ หวังจนนาทีสุดท้ายเหมือนกันว่าแบบว่าพี่ไทยจะยังได้อยู่กับเราอะไรเงี้ย
อืม ใช่ไหม
ทุกคนจะยังได้อยู่กับเราแต่ว่าถ้ามันไม่เป็นตามหวังผมก็แค่ร้องไห้เพราะว่า ก็เสียใจอะไรเงี้ยแต่ก็ลุยต่อเพราะว่าเหตุผลหลักๆที่เราเดินหน้าต่อก็คือทุกคนที่ออกก่อน
ใช่
พูดประมาณว่าวันนี้ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ทำตามฝันต่อแต่ว่าพวกเราทุกคนมีความฝันเดียวกันเพราะฉะนั้นฝากทำฝันนี้ต่อด้วย
อืม ใช่ เนี่ยสิ่งเนี้ยแหละสิ่งเนี้ยแหละ
ใช่
พวกผมก็เลยใส่กันสุดเลยเหมือนกัน
แล้วก็รับรู้ได้จริงๆจากทุก
อืม
stage หลังจากนั้นที่แบบ คอยตามดูตามเชียร์ตลอดก็รับรู้ได้ ยิ่งโดยเฉพาะดอนที่พูดถึงบ่อยมาก <laughs> ใช่คือแบบโอเคคือจากทุกคนอะเราเห็นแล้วว่าทำเพื่อเราจริงๆแล้วก็ ดอนก็เต็มที่มากๆเหมือนกันเห็นว่าแบบพูดถึงผมบ่อยมากซึ่งผมก็แบบ เขินแล้วหลังๆเริ่มเขินแล้วเอ้ยพูดอีกแล้ว
เคยละ
<laughs> พูดอีกแล้วเริ่มรู้สึกแบบ
<laughs> พอแล้วเพื่อน
<laughs> เพื่อนเดี๋ยวมันจะโดนจับจ้องนะ <laughs> อะไร feel นั้นแต่ก็ วันนั้นผมก็บอกว่าผมเสียใจที่สุดคือการที่ไม่ได้อยู่ทุกคนต่อ
อืม
นั่นคือสิ่งที่ผมร้องไห้และเสียใจที่สุดจริงๆคือแบบความฝันหรือว่าการเข้าไปใน stage ต่อไปมันก็เป็นหนึ่งใน เรียกว่าอะไรดีเป็นหนึ่งในความสำเร็จหรือหนึ่งในโอกาสของผมอะเนาะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายแต่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่เสียดายที่สุดคือมิตรภาพตรงนี้มากกว่าที่เราได้อยู่ด้วยกันได้กินนอนด้วยกันได้ใช้ชีวิตด้วยกันแล้วก็ได้สนุกสนานด้วยกันแล้วแบบหรือแม้กระทั่งแบบ ลำบากไปด้วยกันมันคือ moment ที่แบบผมคิดว่าหาไม่ได้จากที่ไหนแล้ว
อืม
การที่เราออกไปเรายังอาจจะไปหาโอกาสอื่นได้แล้วอาจจะไปประสบความสำเร็จที่อื่นได้แต่เราอาจจะหามิตรภาพแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วอะไรเงี้ยซึ่งสำหรับผมก็คือ เนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมเสียใจที่สุดแล้วทำให้ผมร้องไห้หนักมากๆในวันนั้นอะไรเงี้ยยิ่งเจอดอกนินจาเข้าไปก็ เอาเรื่องอยู่ เพราะว่าอย่างที่เห็นคือแบบนินจาเหมือนที่นินจาพูดเลยครับ คือน้องอ่ะไม่ร้องไห้เลยทั้งวัน
อืม
ไม่ร้องไห้เลยแล้วพูดกับผมตลอดว่าแบบ 0.01% ก็ถือว่าเป็นโอกาส พี่อย่าเพิ่งหมดหวังอะไรเงี้ยแต่ผมอ่ะแบบทำใจไว้แล้ว
อืม
แต่ว่าผมเห็นในความแบบ ความมั่นใจของน้องว่าแบบไม่ยอมจนกว่าวินาทีสุดท้ายจะประกาศครบอะไรเงี้ยแล้วแบบพอมันประกาศครบจริงๆแล้วน้องโฮออกมาผมก็แบบ เก็บไม่อยู่เหมือนกันตอนนั้นก็ดอกใหญ่เลย
อืม
ใช่
ใช่ครับ
คือจริง ๆ เรื่องวันนั้นอะ
เอาของนินจาก่อน
ต้อง ถามพี่ธดาด้วยเพราะว่าวันนั้นผมกับพี่ธดาเราลงไปกินข้าวกันตอนตีหนึ่งแล้วคนที่มาเล่าให้ฟังคือแจ็คสัน
ใช่ แจ็คสัน
แจ็คสันเล่าให้เรื่องผีเราฟังเยอะมาก
ใช่
แล้วอัลตันเองก็เขาก็เล่าผ่านมุมมองของอัลตันเนาะ
ใช่
ใช่แล้วแบบว่า
อ่ะ ไปเริ่มก่อน
คืนนั้นอะผมก็พูดกับพี่ธดาตอนเดินขึ้นห้องไปโอ้ยพี่อย่าไปเชื่อ มัน
โอ้ยผีไม่มีอยู่จริงถ้ามีผมเจอมานานแล้ว
ลง ถ้าสมมติว่าผีที่เจออะเป็นผีต่างประเทศอะถ้าไม่มีพาสปอร์ตเขาก็เข้าประเทศเราไม่ได้
นี่มันเล่นไว้มันเล่นไว้
ผมพูดอย่างนี้ แล้วพอคืนนั้นขึ้นไปนอน ผมโดนผีอำ
ใช่
แล้วคนที่มาปลุกผมคือคนนี้ เขาเดินมามองหน้าผมแล้วเขาก็บอกจาเป็นไรลูก
แต่
แต่คือตอนนั้นผมขยับตัวไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
ใช่แล้วก็ตื่นเช้ามาพี่ผมว่าผมโดนแล้วเมื่อคืนผมไม่น่าเล่นเลย
ผมโดนแล้วพี่
แล้วมันเป็นแบบมันลืมตาอยู่นะเอ้ยมันไม่ลืมตาแต่มันแบบทำท่าทางแปลกๆผมก็ได้ยินเสียงแปลกๆผมก็เริ่มจ้าเป็นไรลูกเฮ้ผีอำ
แต่คือจำได้เลยว่าตอนนั้นอ่ะผมจำว่าผม ดิ้นสุดแรงเกิดมาก แต่ผมจำได้ว่าผมนอนนอนแน่นิ่งอยู่เงี้ยนอน แล้วแขนที่พยายามขยับอ่ะมันเหมือนผมแบกอะไรสักอย่างแล้วแบบมันเอาไม่ขึ้น
ใช่ มันจะขยับไม่ได้เลย
แล้วผมจำได้เลยว่า volume ที่ผมตะโกนอ่ะมันเป็น volume ที่ดังมาก ตอนนั้นอ่ะความรู้สึกตอนตื่นแล้วเสียงที่ผมได้ยินคือ
ใช่
<laughs> เอาใหม่มาเอสิมา
นี่แค่นั้นเลยแต่ผมสะดุ้งแบบมันต้องมีมวลอะไรอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ความรู้สึกส่งผ่าน
ผมโดนเลย วันนั้นก็โดนเลย
อืม
เพราะว่าวันนั้นอ่ะผีที่แจ็คสันเล่าให้ฟังอ่ะเป็นผีตัวเดียวกันกับที่หลอกแล็กซี่กับ
อืมโอเค
อัลตัน เพราะว่าผีตัวนั้นอ่ะเพราะว่า
เขาชื่ออะไรได้ถามไหม
ไม่ทันถามมาคุยกับเขาไม่รู้เรื่องอ่ะ
อ้าปากไม่ขึ้นนะ
อ้าปากยังพูดไม่ออกเลย แต่ว่าเพราะว่าวันนั้นอะกิมมิคของเรื่องเนี้ย
เออ
คือแจ็คสันบอกว่าอัลตันอ่ะจะเป็นคนที่มีสัมผัสบางอย่างที่สามารถรู้สึกได้ ว่า
Sixth Sense Sixth Sense
มีแต่จะไม่เห็นเป็นตัว
มีหรือไม่มี
แต่จะรู้ว่าอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ย
รู้ว่าอยู่ทิศไหน
รู้ว่าอยู่ไหน อย่างตอนนั้นก็เจออยู่ปลายเตียงแล้วก็โดนดึงขาแล็กซี่นะโดนเต็มๆเลยอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าเขาบอกว่าครั้งแรกเขาเจอเสียงเด็ก
อืม
แล้วพอโดนครั้งที่สองเจอเป็นเสียงคนแก่ ซึ่งผมเจอเสียงเด็กและคนแก่พร้อมกันในเวลาเดียวกันเลย
อืม
ในเช้าวันนั้น
<laughs>
เขาจัดให้เลยเขาบอกว่าไม่เชื่อก็อยู่นี่ไง
อืม เออ เหมือนที่นี่เขามาแต่เสียง
อยู่นี่ไง
<laughs> เขาไม่มาเป็นตัว
ใช่
เพราะว่าที่ผมเจอก็มาแต่เสียงเหมือนกัน ของผมจะเป็นวันนั้นอยู่กันในห้องพวกผมนี่แหละ แล้ว อยู่กันครบเลยมีขาดแค่ทาดาคนเดียวเพราะทาดาจะชอบอยู่ในห้องตัวเองอยู่กับไทโอจะไม่ค่อยได้เดินมาเท่าไหร่แต่ว่าบางทีอ่ะพอไทโออาบน้ำอ่ะทาดาชอบมาเข้าห้องน้ำห้องผม
อืม ใช่
แล้วก็จะแบบนั่งอยู่ในนั้นแบบนานทาดาเป็นคนที่เข้าห้องน้ำนานมากแล้ววันนั้นอ่ะผมเข้าใจว่าประตูมันปิดอยู่
ไอหมาที่นี่แม่งโดนเผาอย่างเดียวเลย
ทาดามันเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกผมก็คิดว่า เอ้ยมีคนอยู่ในห้องน้ำเพราะว่าประตูมันปิดอยู่ปกติอะถ้าใครไม่มีคนเข้ามันจะแบบแง้มอยู่หน่อยๆมันจะไม่ได้ปิดป๊อกเข้าไปอย่างเงี้ยผมก็คิดว่ามีคนอยู่ก็เลยยืนรอผมมาปวดฉี่ผมก็แบบเมื่อไหร่จะออกมาว่าผมก็ยืนอยู่ตรงข้างหน้านั้นเดินคุยเล่นคุยเล่นยืนๆแล้วก็แบบได้ยินเสียงสักพักนึงได้ยินเสียงเหมือนแบบขอโทษนะครับเหมือนคนเวลาคนแปรงฟันแล้วมันแบบ
อืม ใช่ใช่ อืม
บ้วนปาก
บ้วนปากแล้วมันมีเสียงแบบ อย่างเงี้ย
สเลด
เป็นเสียงอะไรอย่างนั้นนะคุกคุกอย่างเงี้ยอยู่ในห้องน้ำผมก็คิดว่า เอ๊ะทาดามัน ทำอะไรวะ ทำอะไรวะทำไมมีเสียงนั้นมันนั่งแปรงฟันเวลานี้เหรอ
ขโมยแปรงสีฟัน
ขโมยแปรงสีฟัน
ผมก็คิดว่าไม่น่าใช่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยืนรอสักพักหนึ่งก็แบบบ่นกับไอ้ดอนมั้งหรือใครไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วแบบเฮ้ยมึงทำไมทาดามันเข้าห้องน้ำนานจังวะอะไรอย่างเงี้ยก็บอกฮะทาดาไม่อยู่นี่ไม่ใช่เหรอบอกอยู่ดิก็เถียงกันสักพักหนึ่งก็เลยเดินไปหน้าประตูผมก็แบบทาดา ทาดา เงียบว่ะ ก็เลยเปิดประตูแครก
จ้าเอ๋
ไม่มีคน
ทำไมมันหมุนเองอะ โอ้โห
หลอนเลยหลอนหลอน
โอ้โห
คุณตกอยู่ในอันตราย
หมดแล้วของผมได้ยินแค่เสียงอย่างเงี้ยแหละ
อืม นั่นนึง
แต่ว่าจริงๆก็ไม่เคยมีใครโดนไหม
เอาจริงอันนี้เจอเหมือนกัน
ไม่ได้โดน
เหรอ
มา
ที่ห้องโคตรชัดเลย
ยังไงวะ
ไม่ได้มุกอันนี้จริงๆ
ไม่อันนี้ถามด้วยความอยากรู้
<laughs>
เออคือแรกๆอ่ะผมจะเป็นคนที่นอนเตียงโซฟาใช่ป่ะตอนที่อยู่กับพี่นัทพี่นัทจะนอนเตียงที่เป็นเตียงนี่จะนอนโซฟาเพราะว่ารู้สึกว่าเตียง
อืม
ปวดหลังแก่
ปกติอ่ะมันปวดหลัง เตียงมันจะปวดหลังใช่ไหมทีนี้เราก็เลยโอเค นอนโซฟาปุ๊บพอช่วงที่พี่นัทอ่ะชอบย้ายไปห้องนู้นอ่ะเราก็เลย
ไม่ชอบคือย้ายไปเลย
<laughs>
นั่นแหละเราก็เลยลองย้ายมาเตียงดูแล้วทีเนี้ยเตียงอ่ะเราเอาผ้าห่มมากั้นใช่ไหมนึกออกว่ามันจะเป็นมุ้งมันจะคล้ายๆมุ้งใช่ไหมเราก็นอนข้างใน สิ่งที่เราเห็นก็คือแค่ปลายขาเราเว้ย คือปลายขาก็จะเห็นแค่เป็นช่องใช่ไหม
ใช่มันจะเห็นแค่ปลายขาพอที่เหลือจะโดนปิดหมดแล้ว
ใช่ทีเนี้ยห้องอ่ะเวลานอนอ่ะเราก็จะเปิดแค่ไฟที่เป็นโคมไฟดวงเดียวเพราะว่าไทโอจะไม่ชอบนอนปิดไฟสนิท
กลัว
ทีนี้เราก็เลยติดแค่ไฟเว้ย
อืม
เสร็จปุ๊บ ผมก็นอนมีคืนหนึ่งอยู่ๆผมก็แบบได้ยินเสียงก๊อกแก๊กแล้วก็ตื่นขึ้นมา ทีนี้ก็เสียงอะไรวะคือต้องบอกก่อนว่าเป็นคนสายตาสั้น สั้นมาก 700สายตาสั้นทีเนี้ยเราก็มองไม่ชัด
ชัด
เรามองไปที่ปลายเตียงใช่ไหมก็เห็นแบบเหมือนแบบเป็นขาเว้ยทีเราก็แบบไทโอเหรอวะก็ไม่น่าใช่เพราะว่าปกติ ไทโอแบบถ้าหลับแล้วคือหลับยาวเราก็แบบไทโอไทโอ ก็ไม่มีเสียงเว้ย เสร็จทีนี้ก็โอเค ใจดีสู้เสือ ค่อยๆขยับไปปลายเตียง เงยหน้าไป เห็นฟันเนี้ยสีขาวๆคือ
เฮ้ย
จังหวะนั้นก็แบบอุ๊บโอเคทำใจระดับหนึ่ง เห็นฟันแล้วแบบ คืออะไรวะ ใครจะมาเล่นอะไรเวลานี้ใช่ไหมฮะ
Slender Man หรือเปล่า
สักพักขยี้ตาครับมองไปทีนินจา <laughs> นินจาไอ้นินจาชอบเล่นอย่างนี้นินจาคือชอบมายืนปลายเตียงแล้วอะ <laughs> ทำหน้าให้ดูหน่อยไหมเขาจะได้เห็นภาพนี่อย่างนี้ ตอนตี 2
ถ้าเป็นผมอะจะโวยวายใส่เลย แล้วก็ถีบด้วย
ดีแค่ไหนที่
ไม่เคยครับ
แต่ตอนนั้นผมเจอนะผมนอนอยู่กับพี่พีนัทอะผมเจอ
เป็นคนดวงแข็งมาก เจอผี
สลึมสลือตื่นเหตุการณ์คล้ายๆกันอะผมก็อยู่นอนเตียงชั้นบนไง ก็เลยพลิกตัวลงมา ตกใจนอนลืมตา
<laughs> เผาหมดไม่สนลูกใครเลย
กูนอนลืมตาเหรอ
แล้วไม่ได้ตาธรรมดานะตาเขียวๆตาเขียวๆ
ตาเขียวๆ ตาเขียวๆด้วย คือ
ทำไมตาเขียววะ
พี่ตายไงไอตัวปิดตาพี่นายอะ
อ๋อ
ตาลูกกบอ่ะ
ไอหมอนกบอะไอหน้ากบอะ
เอ้ยตอนนี้อยู่ไหนอะ
อยู่กับผม
โอเค
ยึดไปเลย
มันนี่ มันเอามาด้วย มันคาดผมตอนแต่งหน้า
ใช่ผมเอามา
ก็คือผมไม่ได้คืนอีกแล้วแหละ
ไม่มีทาง
อ้าวถูก